ดูไอ้กระติกน้ำร้อนก่อน มันไม่ขึ้น ก็ลองดูก่อนว่ามันไหม้ตรงไหน เพิ่งซื้อมาใหม่แท้ๆ มันก็ปกติดีอยู่นะ ปกติดีอยู่นะ แต่ทำไมมันไม่ขึ้นไฟอ่ะ <coughs> ปกติดีทุกอย่าง